กันทั้งสองหนุ่มนะคะแห่งบ้าน AF7 ค่ะ หนุ่มต้นณัฐวัฒน์และก็บอสธนบัตรนะคะแหมชอบชื่อจังที่วันนี้
ชื่อธนบัตร
เดินทางมารับรางวัลรถยนต์จากการแข่งขัน True Academy Fantasia ค่ะ โดยมีคุณพิจิตรนะคะ นันทพัฒน์สิริผู้บริหาร True Vision เป็นผู้มอบ ซึ่งต้นนันทนัทวัฒน์เนี่ยรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้รับรถยนต์ Toyota Camry ค่ะ ส่วนบอสธนบัตรรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้ Toyota Corolla Altis
ดีใจ
ดีใจครับ
<laughs> ดีใจมากครับได้รถสวยมากเลยฮะแล้วก็เลือกสีตรงกับน้องบอสเลยสีดำทั้งคู่นะฮะของผมขับเป็นครับผมอายุ19แล้วฮะก็ขับได้
ใช่สีดำเหมือนกันครับผมก็ บอสครับอายุยังไม่ถึงครับผม <laughs> เพิ่ง16เอง ให้แม่ครับผม
ผมก็คงแบ่งๆกับแม่ขับมาฮะรถน่าขับมากเลย <laughs> แน่นอนนี่แหละครับ <laughs> พ่อแม่เดี๋ยวเขารออยู่ไม่ให้นั่งได้ไง
แม่ แม่ก็ยืนรอรับแล้วนะ
ก็อยากจะขอบคุณ True Vision นะฮะที่มอบรถสวยๆให้เรานะฮะแล้วก็อย่างอันนี้เป็นรถรางวัลของพวกเราเองที่แบบเราอยู่ในบ้าน
ใช่ ใช่
AF แล้วก็ ฝ่าอุปสรรคขวากหนามมาจนได้รางวัลคันนี้มานะฮะ
ก็อย่ามัวแต่หลงไหลกับการขับรถป้ายแดง จนลืมการขับขี่แบบปลอดภัยไม่ประมาทนะครับ ต้นและบอสครับ